โอเคครับกาบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับบิ๊กวินสล็อตกันเหมือนเดิมนะมาเรามาเล่นในเกมนี้จิวเวลリーอะไรไม่รู้จิวเวลี่ออฟออฟอะไรนี่แหละสักอย่างเนี่ยออฟไอซ์มั้งจะไม่ได้ว้าครับผมวันนะี้มีทุนมา 20k ครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมนี้แบบเบ็ด200ดูเราค่อยปรับเป็นแม็กเบบ็ดไปนะคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับรับชมผู้ความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะโอเคบิ๊กวินมาก่อนดอกแรกเพือ่อน บิ๊กวินเร็วรลขซื้อชัวร์เกมนี้นต้องใช้สแคตเตอร์สตัวเลยนะซึ่งแม่งโคตรยากผมพูดเลยแตกนอกยังง่ายกว่าเยอะเลยฮ้ยม,มันแตกนอกดีว่ะเบ็ด400เลยไหมสี่ร้อยไปยังยังอุ๊ยเรียบร้อยเพื่อนดอกนี้รู้เรื่องครับผมเป็นตัวแพงด้วย แพงสุดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูรายการจ่ายว่ามันจะแพงสุดหรือเปล่านะตัวเนี้ยมาวะ 12k วะเกือบ 13k ขอดูรายการจ่ายแป๊บนึะไม่ใช่รายการจ่ายดิตารางอ๋อเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ลม้มเหลวเยี่ยมไปเลยกลับไปกันต่อได้ากำไรมา10 12k เลิกได้เลยนทคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เข้าฟรีเกมเรียบร้อยครับผมมาขอดีๆของามเพื่อนโอ้โหเป็น เป็นกระดิ่งตัวรูปภาพผมไม่มั่นใจนะว่าแบบมันจะได้หรือเปล่านะถ้าเป็นตัวหนังสืออะโอกาสที่มันจะแตกค่อนข้างสูงนะคุณผู้ชมแต่ก็เหมือนเดิมอะตัวหนังสือแม่งข้างนอกมาโคตรเยอะเลยข้างในแม่งแทบจะไม่มีเลยดูกันไปเผื่อมาตัวเดียวด้วยเนะี่ยโอเคมาสองตัวละขับแถวเนี้ยแถวสี่แถวห้าเนี่ยถ้าเรียงกันก็คือจบเลยอ,อยาก โอเได้ได้ได้ฟรีสปินเพิ่มครับแต่ก็ยังไม่พอนะมันได้แค่รอบเดียวอะยังยังโอ้โหเฮ้ยมันก็ดีอะ 10K แต่เป็น400มันควรได้ได้เยอะกว่านี้เพราะถ้ามันถ้ามันจะไหลจริงๆจะไหลนอกแม่งไหลดีมากเลยนะดีไงเพื่อน เป็นไงไหลนอกก็เฮ้ยไหลนอกแม่งดูดีวะ่ะดูดีกว่านในฟีเกมเยอะเลยดูดิแม่งเรียงตัวกันดีมากเลยขอขอเล่นฟีเกมอีกรอบนึงอันนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคุณผู้ชมกดไม่คืดทีก็กมหมดแล้วเนี่ยอ๋อไหลนอโคตรดี แต่แม่งแม่งแม็กเบ็ดได้แค่สี่ร้อยอ่ะไม่วะขอฟรีเกมไหนเพื่อนถ้าเหลือห้าสิบเคผมเลยนะซึ่งน่าจะน่าจะเหลือแค่ห้าสิบเคจริงๆด้วยมันจะล่อซื้อเราแล้วนะเมื่อกี้แม่งโดดขึ้นโอ้โหอะไรเนี่ยพอกูปรับเบ็ดเข้าฟรีเกม ร้อนว่ะโอเออก็ก็เห็นความเกลือของเกมแล้วล่ะแม่งเป็นน้ำเต้าอยู่ฝันเลยว่าจะได้ออ่ะมาแถวสี่ในเราหมุนเพิ่มแล้วงไงต่อโหแม่เบ็ดยี่สิบ่ะคุณผู้ชมกดหยุดไปเลยแล้วกันนะโหแลเรียงตัวกันเหมือนจะสวยด้วย โอ้โหเรียงตัวกันสวยด้วยแต่คูเบ็ดยี่สิบตายเนี่ยถ้ามาแถวเนี้ยผมกดเลยนะเนี่ยโอ้โหได้ได้ได้รอบหมุนรัวๆเลยถามว่าแตกไหมเบ็ดยี่สิบไม่ได้ไม่แตกนะคุณผ,ผู้ชมมันควรได้เยอะกว่านี่โอ้โหตอนแรกว่าจะเลิกแล้วไปต่อก็ได้เพื่อน แม็กเปลนเลยไปต่อครับแมงล่อซื้อผมได้ด้วยวะเออมาดิก็มาดิให้มันรู้ไปเลยเวนมาเพื่อนขอดีๆขอแบบเมื่อกี้มันจะได้ไหมไอตัวเคี้ยนี่โคตรแพงแล้วลงโคตรยากเลยโอ้โห มาแล้วหนึ่งอะตัวที่สองว่าไงเพื่อนโอ้โหไม่มาโอเคเพื่อนเลียงเลียงตัวสวยอย่างงี้ขาแถวนี้ขาแถวนี้ขาแถวห้าแถวห้า,หามานี่คือแตกออเอา,าเพื่อนได้ลุ้นได้ลุ้นแถวห้าฮลัลโหลแถวห้าอ๋อยังไม่มาแต่ได้เราหมุนเพิ่มนะได้เราหมุนเพิ่ม มากทีเธอแถวห้าเรวเร็วเขารออยู่เออจบต้องแบบนี้ทีนี้แถวไหนก็ได้อยากจะลงลงเลยขอแค่แถวหนึ่งเป็นตัวแพงนั่นแหละเพื่อนโอ้โหยังไงก็แตกแล้วเหลือรอบหมดอีกสองรอบด้วย ถ้าตัวแพงลงนะลงแถวแถวหนึ่งกับแถวสุดท้ายนะคุณผู้ชมบันเทิงไม่รู้จะพูดอะไรวะขอแถวหนึ่งตัวแพงตัวแพงแถวหนึ่งแค่นั้นเองแพงๆหน่อยเพื่อนเอออย่างนั้นแหละเรียบร้อยผมพบเลยเรียบร้อยดอกนี้ ปล่อยให้ภาพมาเล่าไปเลยฮนะอ๋อ oh. งดงามหยุดย้อย ah. เอาจนได้จบดูตัวเลขสวยๆนฮะ 63k บโอ้โห oh. ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นะฮู้จบแต่แม่งได้มาโคตรดีเลยฟิลวันนี้ โอเคฮะถ้าชอบคลิปน,นี้ก็ฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้พลาดทุกการลงคลิปนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ